ครับวันนี้เรามาดูเชฟตีทำเมนูอะไรนะ
ข้าว ไข่ห่อ
ข้าวไข่ห่อนะครับ เมนูข้าวไข่ห่อเมื่อกี้ลาบไปแล้วนะครับลาบเสร็จแล้วเหลือข้าวไข่ห่อนะ กูจะแหกตาดูแบบให้เห็นเป็นขวัญตาเลยเพื่อน
เปิดให้ดูเอ้ยเปิดให้ดูเปิดให้เต็มตา
กูแหกตาเต็มที่เลยเนี่ยเพื่อน มันจะเป็นยังไงครับโปรดติดตามชมมันจะเป็นไข่เจียวหรือจะเป็นข้าวห่อไข่ไข่ห่อข้าว ไอ้ ว้าว สุรินทร์บ้านเรานะครับง่ายๆกันอยู่แล้วนะครับง่ายๆสุรินทร์บ้านเรา มาดูกันใกล้ๆนะครับ
ครับเอ้ยโอ้ย
อะไร
ใส่คืน
ไข่ห่อลาบเปล่าวะเพื่อนมึงไม่ใช่ไอ้ไข่ห่อข้าว
ไข่ห่อลาบนะครับ
ไข่ห่อลาบ เอา เวลาแต่มึงเลยเอา เต็มคาราเบลไปเลยเพื่อน
อันนี้คือกัน
คล้ายๆโรตีเลยว่ะเพื่อนเอ้ย
นี่เขาทำอย่างนี้
แบบนั้นเลย มั้งนะ แล้วตกลงกินได้ใช่ไหมเพื่อน
กินได้
กินได้ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้ง แต่ดูจากสภาพแล้วก็ต้องกินได้ไม่เอาจานใหม่มาใส่อะเพื่อน เดี๋ยวกูล้างจานให้ไว้ตรงนั้นแหละ ทีจานนั้นเดี๋ยวกูใส่เดี๋ยวกูเอาไปล้างให้เพื่อน มึงไปหาจานมาใส่ไป
แล้วถ้าไข่มันเยอะกว่านี้มันก็ ห่อได้เลย
เบื่อจริงเลยคนขี้โม้ เฮ้ยมึงไปเอาจานมาใส่มึงเดินแป๊บเดียว เดี๋ยวมันหกอดแดกอีก ทำไงล่ะมึง
เห็นไหม
โรงครัวมีแต่ใบไม้นะครับไม่ต้องว่าอะไรกันนะครับ อยู่บ้านไม่ทำหาอะไรเลยนะ
หนึ่งสองปึ๊บ
ไอ้เยอะไข่ห่อลาบนะครับจากเชฟตี
กระทะเหล็ก
กระทะเหล็กกระทะเหล็กอ่ะ
ไข่ห่อลาบครับ
โอเคพอเดี๋ยวมันพังเฮ้ยไหนดูหน่อยดูหน่อย ว้าวโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยได้ทั้งลาบได้ทั้งทุกอย่างได้หมดแล้ว